กรมจเรทหารบกได้จัดทำสื่อการเรียนการสอนทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-learning ตามนโยบายของกองทัพบกมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 โดยพลโทศักดิ์ชัย อ่ำครองธรรม เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งโครงการ ต่อมาในปัจจุบันท่านเจ้ากรมจเรทหารบก พลตรีรณชัย มัญชุสุนทรกุล ได้สั่งให้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องและจริงจัง โดยมีพันเอกวรวิทย์วัฒนศักดิ์เป็นผู้รับผิดชอบจนสำเร็จลุล่วง เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการศึกษา หลักสูตรนายทหารจเรกองทัพบก แบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่อไปในอนาคต
สำหรับวิชาที่จะนำเสนอต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการตรวจยานพาหนะในอัตราและนอกอัตรา ในภารกิจการตรวจกิจการทั่วไปของกรมจเรทหารบก เกี่ยวกับงานด้านการส่งกำลังและการซ่อมบำรุง ตามวงรอบการส่งกำลังของหน่วยใช้ ซึ่งมีทั้งยานยนต์สายสัมภวุธและสายขนส่ง โดยมีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจดังนี้ บทที่ 1 การเตรียมการรับตรวจ หน่วยรับตรวจจัดเตรียมข้อมูล ตามที่กรมจเรทหารบกกำหนดให้กับผู้ตรวจจำนวน1ชุด เฉพาะหัวข้อการตรวจ หรือแบบประเมินผลการตรวจจำนวน2ชุด จัดทำสำเนาบันทึกผลการตรวจครั้งหลังสุดของชุดตรวจกรมจเรทหารบก ตามแบบพิมพ์ทบ 105-009 และ 105-009-1 พร้อมทั้งสำเนาเอกสารการแก้ไขข้อบกพร่องที่ตรวจพบครั้งหลังสุดที่หน่วยได้ดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่องแล้ว ใส่แฟ้มให้เป็นระเบียบเรียบร้อย รวมถึงสำเนาหนังสือการรายงานแก้ไขข้อบกพร่องที่ได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาโดยตรงทราบ แนบไว้กับข้อมูล การจัดเตรียมข้อมูลที่ต้องการทราบ ประกอบการรับตรวจ ตามที่กรมจเรกำหนดได้แก่ อนุผนวก 4 ข้อมูลยานพาหนะและเครื่องมือตามอัตราการจัดและยุทโธปกรณ์ หรืออจย.อนุผนวก 4-1 ข้อมูลยานพาหนะและเครื่องมือตามอัตราสิ่งอุปกรณ์ หรืออสอ.และนอกอัตราที่มีอยู่ในครอบครองส่วนที่เหลือทั้งหมด รวมทั้งรายละเอียดยานพาหนะงดใช้งานของหน่วย ตามแบบพิมพ์ทบ 468-307 แนบมาพร้อมกันด้วย อนุผนวก 4-2 ข้อมูลชิ้นส่วนซ่อมตามอัตราพิกัดของยานพาหนะ ซึ่งแสดงรายการและจำนวนตามบัญชี ยอดเดิม ยอดปัจจุบัน ได้รับ และรายการที่เปลี่ยนแปลง เพิ่มหรือลด อนุผนวก 4-3 ข้อมูลหมายเลขหรือเลขทะเบียนยานพาหนะที่หน่วยรับตรวจมีอยู่ในครอบครอง อนุผนวก 4-4 ข้อมูลชื่อหน่วยและผู้บังคับหน่วยรอง ระดับกองร้อยหรือเทียบเท่าขึ้นไปถ้ามี การเตรียมเอกสารรับตรวจผู้รับตรวจผู้นำตรวจเตรียมเอกสารหลักฐานให้ครบถ้วนตามที่กำหนดและจัดระเบียบใส่แฟ้มเก็บให้เรียบร้อยจัดวางอย่างเหมาะสม การจัดแฟ้มเอกสาร จัดตามหัวข้อเรื่องที่จะรับตรวจ เพื่อให้สามารถค้นหาได้สะดวกรวดเร็ว การจัดผู้รับตรวจ ผู้นำตรวจ จัดผู้รับตรวจผู้นำตรวจให้ครบถ้วน ทั้งในส่วนของหน่วยรับตรวจและหน่วยรองของหน่วยรับตรวจ ตามจำนวนเรื่องที่ทำการตรวจและควรจัด ผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่รับตรวจเพื่อให้สามารถตอบคำถามและชี้แจงข้อซักถามเพิ่มเติมในส่วนที่เกี่ยวข้องให้ผู้ตรวจได้เป็นอย่างดี สำหรับยานพาหนะนำตรวจนั้น ควรจัดให้ครบทุกเรื่องและจัดไว้สำหรับหัวหน้าชุดตรวจ1คัน หากไม่เพียงพอหรือมีพลขับไม่ครบ ก็สามารถจัดรถผู้รับตรวจหรือผู้นำตรวจเข้าร่วมโดยไม่มีระเบียบใดๆห้ามไว้ สถานที่รับตรวจหน่วยรับตรวจพิจารณาความเหมาะสมของพื้นที่สถานที่รับตรวจที่ดีควรกว้างขวางสำหรับจัดวางโต๊ะเก้าอี้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย มีแสงสว่างเพียงพอสามารถมองเห็นได้ชัดเจน อุณหภูมิภายในห้องมีการถ่ายเทอากาศได้ดีและมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการตรวจ พอสมควรแก่อัตภาพ สิ่งที่หน่วยปฏิบัติผิด ไม่จัดทำสำเนาบันทึกผลการตรวจ ของชุดตรวจกรมจเรทหารบก ครั้งหลังสุด และรายงานการแก้ไขข้อบกพร่องแนบไว้กับข้อมูล